วันนี้เรามีอะไรจะให้ดู ทุกคนเปิดประตูออกมาก็รู้แล้วของดีเราจะพาไปชมกับโครงการเอริช เฮ้าส์ ประปา - นาสร้าง ตัวเมืองนครปฐมที่ใช้คำว่าคุ้มเป็นร้อยครั้งก็ไม่เคยพอ รูปแบบของทาวน์โฮมสองชั้น TYPE C ที่เรากล้าให้จัดหนักจัดเต็มกันแบบคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ทำเลและราคา เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเชื่อพวกเรานะ ของแบบนี้มันต้องเห็นด้วยตา
อย่างแรกเลยตัวบ้านโมเดิร์นทันสมัยสูงโปร่งรับลมกันแบบเต็มๆ ใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นโฉบเฉี่ยวสะดุดตา อยากชวนเพื่อนมาอวดบ้านกันสักหน่อยปะล่ะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถกันไปเลย จะอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สบายหายห่วง
ห้องแรกเปิดประตูเข้าไปก็เจอห้องนั่งเล่นที่บอกเลยว่ากว้างและสูงโปร่งมาก
เปิดโล่งรับลมจะทำกิจกรรมกับครอบครัวก็เต็มที่ ด้วยความกว้างถึง ห้าจุดห้า เมตร และระดับฝ้าสูงถึง สองจุดเก้า เมตร และเชื่อมต่อโซนรับประทานอาหารอย่างลงตัวทำให้ทุกคนในบ้านพูดคุย
ตัว
enjoy กันได้อย่างสนุกสนาน ไม่มีขาดตอน
มีหนำซ้ำโซนด้านหลังยังมีพื้นที่ไว้ต่อเติมครัวภายในบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นครัวเบาหรือครัวหนักก็แล้วแต่ตามที่เราชอบ ใครชอบทำอาหารรับรองงานนี้ไม่ได้ออกจากบ้านแน่นอน แล้วอีกอย่างสุขภัณฑ์ของเราจะใช้เป็นยี่ห้อเฮเฟเล่จากเยอรมันเกือบทั้งหลังเลยนะ เรียกได้ว่าหรูหราดูกลมกล่อมลงตัวที่สุดเลย อ้อแต่เดี๋ยวก่อนลืมบอกเรื่องสำคัญไป ขอย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะ ตัวหน้าบ้านของเรากว้างมาก กว้างถึง ห้าจุดห้า เมตร สามารถจอดรถได้ สอง คันแบบสบายๆ บนเนื้อที่เริ่มต้น ยี่สิบจุดหก ตารางวา
ที่ใช้สอยโดยรวมของตัวบ้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร
ถัดมาเราขึ้นไปดูโซนชั้น สอง กันดีกว่า บันไดของตัวบ้านเราก็ให้เป็นไม้ท็อปอย่างดี ให้ feel นุ่ม เดินสัมผัสเบาสบาย โซนชั้น สอง ทั้งชั้น แล้วก็ให้เป็นพื้น เอส พี ซี กันทั้งชั้น แถมยังกันน้ำกันปลวกได้ดีด้วยนะ สีไม้โอ๊กมินิมอลมูจิครีมครีมแบบกินใจ เราก็มาถึงหัวใจหลักของบ้านก็คือห้องนอน master โดยห้องนอน master จะอยู่โซนหน้าสุดของตัวบ้านสามารถให้กระจกบานใหญ่กันแบบเต็มๆทำให้ห้องดูโปร่งโล่งประกอบกับระดับตัวฝ้าที่เราดึงขึ้นไว้สูงห้องนี้ดูโอ่อ่าสมกับเป็นหัวใจหลักของบ้านจริงๆ
ที่เรา ห้อง
วางเตียง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็แล้วแต่ชอบ โดยเราสามารถบิวตู้เป็นโซนแต่งตัวได้อย่างเป็นสัดเป็นส่วน และยังเชื่อมต่อกับห้องน้ำที่สามารถเข้าได้ สอง ทาง และจัดวางโต๊ะเครื่องแป้งที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้โดยตรงให้คุณแต่งหน้านวลๆแบบไม่หลอกออกจากบ้านได้อย่างงาม
ทำให้
ถัดมาแล้วก็ไปดู สอง ห้องที่เหลือว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ห้องนี้เราก็ไว้สำหรับทำเป็นห้องนอนที่ สอง ยังคงสามารถวางเตียง ห้า ฟุตเข้าไปได้อย่างสบายๆ พื้นที่เหลือให้เราจัดเป็นโซนนั่งเล่น โซนแต่งตัว เดี๋ยวนี้แนววัยรุ่นเขาเน้นธีมแบบ colorful เพิ่มสีสันความสดใสให้ชีวิต ตื่นมาก็จะกระชุ่มกระชวยพร้อมรับวันใหม่ได้อย่างเต็มที่ ห้องสุดท้ายเราขอจัดเป็นตัวอย่างให้ดูกันแล้วกัน เป็นห้องทำงานแบบหรูๆเก๋ๆ เพราะสมัยนี้ทุกที่คือโอกาสไม่ว่าเราจะไลฟ์สดหรือเปิดร้านขายของทางออนไลน์ก็ยังดี หรือใครบ้างงานจะเอางานกลับมาทำที่บ้านก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้ลงตัว มีห้องทำงานภายในบ้านแบบนี้คงจะบิ้วอารมณ์ขึ้นได้บ้างนะนะ ใครจะไปคิดว่าธุรกิจใหม่รายใหญ่ของประเทศอาจเกิดขึ้นที่นี่ สุดท้ายนี้บ้านสวยทำเลเด่นในราคาที่เข้าถึงง่าย ฝั่งตัวเมืองเดิมนครปฐมด้วยวัสดุอุปกรณ์มาตรฐานจัดหนักจัดเต็มกันแบบไม่มีกั๊กในราคาไม่ถึง สอง ล้าน พร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้ววันนี้ ขอฝากโครงการเอริช เฮ้าส์ ประปา - นาสร้าง ตัวเมืองเดิมนครปฐมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องและชาวนครปฐมทุกคนด้วยนะครับ